فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของอิสลามสามัญประจำบ้านนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่อยากจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของการเลี้ยงลูกนะครับการเลี้ยงดูเด็กนะครับตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับฉบับ ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่าท่านนบีเนี่ยได้สอนเราในเรื่องของการเลี้ยงลูกอย่างไรนะสาเหตุที่อยากจะคุยกับพี่น้องในวันนี้นะเนื่องจากว่าวันก่อนเนี่ยมีพี่น้องมาสอบถามนะครับว่า กำลังจะภรรยากำลังจะคลอดลูกแล้วเนี่ยก็อยากจะรู้ว่า ในเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรเนี่ย ในคำสอนของอิสลามเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะก็เลยอยากจะคุยกับพี่น้องในวันนี้นะครับทีนี้ในเรื่องของการเลี้ยงลูกเนี่ยพี่น้องครับเวลาที่เราแต่งงานกับภรรยาเนี่ยชายหญิงตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นความต้องการของแต่ละคนนะ ก็คือเรื่องการต้องการมีทายาทที่จะสืบเชื้อสายนะทีนี้ เวลาที่แต่งงานเนี่ยบางคู่นะเคยมาปรึกษาผมบอกว่า ตั้งแต่เริ่มจะแต่งงานกันเลยนะเขาบอกว่าหลังจากแต่งเสร็จเนี่ยน่าจะต้องคุมกำเนิดสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเพราะว่าเนื่องจากไม่พร้อมนะผมก็เลยอธิบายเขาฟังบอกว่าริสกีนะคำว่าริสกีเนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไม่ใช่ว่ามาจากเราเองนะครับเราเองอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเท่านั้นนะแต่ว่าความสำเร็จต่างๆเนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ เนื่องจากว่าในตัวของเด็กเนี่ยพี่น้องครับ <coughs> ริสกีของเขาเนี่ยมันถูกกำหนดมานะ ชายหญิงคู่หนึ่งนะเขาอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันนะ มีคนที่ผมรู้จักคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้แต่งงานพี่น้องจนกระทั่งอายุเยอะแล้วก็ไปอยู่กับบ้านญาติคนนู้นทีคนนี้ทีผมมานั่งนึกเลยจานสักใบหนึ่งพี่น้องครับยังที่เป็นสมบัติส่วนตัวของเขาเนี่ยยังไม่มีเลยนะในขณะที่บางคนเนี่ยโอ้โห ลูกคลอดออกมาเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ได้สมบูรณ์เลยนะแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้ามีลูก5คนเนี่ยสามีภรรยามีลูกอีก5คนเนี่ยจานที่บ้านต้องมีมากกว่า7ใบละ เสื้อผ้าซึ่งพี่น้องครับริสกีเนี่ยมันถูกกำหนดมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถ้าเราคิดว่าเราพร้อมเนี่ยเมื่อไหร่เราจะพร้อมเราและความพร้อมของเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ถึงจะเริ่มต้นมีลูกได้นะสมมุติเราตั้งแค่ 100,000 บาทไม่ต้องเยอะให้มีเงินในบัญชี 100,000 บาทเนี่ย เป็นยังไงครับผมว่าบางคนเนี่ยทั้งชีวิตก็ถ้าใช้เกณฑ์แบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีลูกเลยก็ได้นะอย่างผมเองเนี่ยเป็นตัวอย่างนะไม่เคยมีเงินเก็บถึง 100,000 บาทเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างว่าริสกีเนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้วของแต่ละบุคคลนะแล้วก็เราเนี่ย สมมุติเราเนี่ยภรรยาทำกับข้าวไว้ให้เยอะแยะเลยตอนเช้าเนี่ยแต่เราเนี่ยเป็นยังไงครับเราต้องรีบออกมาข้างนอกรีบออกมาประชุมเนี่ยรีบออกมาธุระเป็นยังไงครับข้าวบางทีข้าวเช้าเราไม่ได้กินเลยนะดื่มกาแฟถ้วยเดียวเนี่ยออกมาบางทีกว่าจะได้กินอีกทีเนี่ย เย็นเลยนะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นริสกีในแต่ละวันของเราเนี่ยมันถูกกำหนดมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เริ่มแต่งงานแล้วเนี่ยแสดงว่าเราพร้อมจะมีครอบครัวแล้วและในเรื่องของครอบครัวเนี่ยลูกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เวลาที่เราไปเยี่ยมเด็กๆเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสอนให้เราขอดุอาอย่างไรนะก็คือมีรายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับว่าท่านนบีเนี่ยเคยขอความคุ้มครองให้กับหลานของท่านก็คือท่านฮัสซันกับฮุเซนนะครับเป็นยังไงครับ ว่าอย่างนี้ครับอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมิงกุลิชัยตอนิวะฮามะวะมิงกุลิไอนิลามะนะครับก็คือว่าเราขอความคุ้มครองด้วยพจนาถพระดำรัสอันสมบูรณ์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้พ้นจากชัยฏอนทุกผู้ทุกตนเลยนะครับแล้วก็2ก็คือให้พ้นจาก ฮามะนะครับก็คือให้พ้นจาก สัตว์มีพิษต่างๆมดแมลงต่างๆเนี่ยแล้วก็ประการที่3ก็คือว่ามินกุเลไอนิลามะก็ให้พ้นจากสายตาที่อิจฉาเนี่ยเพราะอะไรครับขนาดเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยก็บางทีเขาก็ถูกอิจฉาแล้วนะอย่างเช่นสมมุติว่า เขาเกิดในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยเด็กก็อาจจะถูกทำร้ายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอดุอาให้เด็กเนี่ยให้พ้นจากสิ่งไม่ดี3ประการนะครับก็คือชัยฏอนนะครับ2ก็คือพวกมดแมลงต่างๆหรือรวมถึงสัตว์มีพิษต่างๆเพราะว่าเด็กเนี่ยยังไม่สามารถปกป้อง ชีวิตของเขาเองได้นะครับสมมุติว่ามดแมลงงูแมลงสาบตะขาบอะไรแมงป่องเนี่ยที่มันคลานเข้ามาเนี่ยอาจจะมาทำร้ายเด็กได้นะครับและประการที่3ก็คือสายตาที่อิจฉาบางทีเนี่ยลูกเราร้องนะ มดกัดสักตัวหนึ่งอ่ะสมมุติว่าไปกัดที่รักแร้เขาเนี่ยเรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็ว่าเด็กคนนี้เป็นอะไรร้องไม่หยุดสักทีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาพ้นจากสิ่งเหล่านี้คือเวลาที่ลูกร้องเนี่ยพี่น้องครับโอ้โหกลางคืนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้นอนเลยนะและยิ่งคนในอดีตเขาอยู่ไฟกันนะอยู่ไฟก็คือเขาจะเอาเครื่องสมุนไพรอะไรเนี่ยไปใส่ไว้ในเตานะควันมันก็ขึ้นมาแล้วก็นอนบนกระดานให้ใช้ความร้อนเนี่ยในการขับ เลือดนิฟาสเนี่ยให้ออกมาเยอะๆนะแล้วก็กินยาอะไรต่างๆเป็นสมุนไพรนะทีนี้เด็กเนี่ยพี่น้องครับบางคนก็บอกว่าเด็กเนี่ยคลอดออกมา6เดือนแรกเนี่ยต้องร้องอย่างหนักเลยเนี่ยผมมานั่งนึกตอนนี้เด็กในปัจจุบันไม่เห็นจะร้องแบบนั้นเลยนะ คือเรียกว่าในอดีตพ่อแม่เนี่ยแย่ก็คือจะให้แม่อุ้มคนเดียวก็ไม่ไหวพ่อกลางคืนก็ต้องไปทำงานกลางวันมาก็ต้องมาช่วยอุ้มด้วยแม่ให้นมด้วยแล้วก็เป็นไงครับร่างกายสภาพที่กำลังอ่อนแรงอะไรเนี่ยเป็นไงครับก็ต้องให้นมอีกเนี่ยแล้วเด็กก็ร้องไม่หยุดผมมานั่งนึกที่มันเกิดจากควันไฟหรือเปล่านะที่มันเข้า ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกไม่สบายแล้วก็อยู่ในสภาพที่ร้อนๆแบบนี้เด็กก็หลับไม่สบายเราสังเกตนะเวลาเด็กไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีเปิดแอร์ตลอด24ชั่วโมงเป็นไงครับโอ้โหนอนหลับสบายเลยเพราะอะไรครับเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็การเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์นะศาสตร์ก็คือเรื่องของความรู้ด้วยนะศิลป์ก็คือศิลปะด้วยนะครับในส่วนของอิสลามเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมดาสามัญอย่างเดียวนะแต่ยังพูดเรื่องของจิตวิญญาณด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กเกิดมาเนี่ยเราไปเยี่ยมเด็กนะบางคนก็เน้นแต่เรื่องของฝากอย่างเดียวแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าในความคิดของความเป็นมุสลิมของเรานั่นก็คือเรื่องของดุอาที่เราจะขอให้กับเด็กนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามนะเวลาที่เด็กเกิดมาใหม่เนี่ยจะมีพฤติกรรมจะมีพิธีกรรมนะครับที่ให้ความสำคัญกับเด็กเหล่านี้นะครับ โดยทั่วไปในชีวิตมนุษย์เนี่ยอย่างน้อย3พิธีนะครับพิธีกรรมที่1ก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของ เด็กที่เกิดมาใหม่2ก็คือในช่วงวัยที่เขากำลังแต่งงานนะ3ก็คือในช่วงที่คนหนึ่งคนใดเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นความจำเป็นนะหลังจากที่เราขอดุอาเราไปเยี่ยมเราไปแสดงความดีใจกับเขาเราขอดุอาให้กับเด็กแล้วเนี่ยประการต่อมาที่พ่อแม่ทำให้กับลูกก็คือเรื่องของตะนีกนะครับตะนีกก็คือการที่เอาอินทผลัมเนี่ยไปป้ายที่เพดานของเด็กนะครับ โดยเด็กที่เกิดมาใหม่เนี่ยก็ใช้อินทผลัมนะครับในการตะนีกเนี่ยก็คือท่านนบีจะเคี้ยวก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ไปถูที่เพดานของเด็กนะพอเวลาเอ่ยถึงเรื่องการตะนีกเนี่ย เราก็จะมีคำถามเนี่ยคือในปัจจุบันเนี่ย ปากของเราเนี่ยไม่ได้สะอาดเท่าปากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นจะให้โต๊ะครูเนี่ยเอาน้ำลายไปป้ายปากเด็กได้ยังไงจริงๆเรื่องตรงเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ทำได้นะเพราะอะไรครับเพราะเป็นคำสั่งที่ให้คุณพ่อคุณแม่ทำนะทีนี้ถ้าเราจะทำให้ถูกต้องตามหลักสุนนะก็คือคุณพ่อเนี่ยก็เคี้ยวอินทผลัมนะครับแล้วก็เอามาป้ายที่ปากเด็กนะคือในเรื่องของความเป็นพ่อแม่ลูกในครอบครัวผมเห็นแม่บางคนเนี่ย จะป้อนข้าวลูกแต่ข้าวมันร้อนความที่กลัวว่าเดี๋ยวลูกกินไปแล้วจะร้อนปากพองอะไรเนี่ยแม่บางคนอมก่อนนะเพื่ออะไรครับเพื่อดูดซับความร้อนออกไปแล้วค่อยป้อนลูกถามว่าอันนั้นเราไม่กลัวน้ำลายที่จะเข้าไปในปากในร่างกายของลูกเหรอเราก็ไม่คิดเรื่องนั้นนะเพราะความเป็นแม่ลูกกันอันนี้ก็เหมือนกันนะครับในเรื่องของการตะนีกเนี่ยที่ดีก็คือให้คุณพ่อทำนะเราจะได้ไม่ไปรังเกียจน้ำลายของพวกโต๊ะครูต่างๆนะ ท่านอบูมูซานะครับได้กล่าวว่ากอละวูลิดาลีกูลามุนฟาอาไตตูบิฮินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซัมมาฮูอิบรอฮีมะฟะฮันนะกะฮูบิตัมรอตินวะดะอาละฮูบิบารอกาติวะดาฟะอาฮูอิลัยยานะครับ ท่านอบูมูซาบอกว่าฉันได้ลูกชายคนหนึ่งนะครับฉันก็เลยพาลูกของฉันเนี่ยไปหาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟาซัมมาฮูอิบรอฮีมท่านนบีก็ตั้งชื่อให้ลูกของอบูมูซาว่าอะไรครับอิบรอฮีมนะครับ <coughs> ฟาฮันนะกะฮูบิตัมรอตินหลังจากนั้นเนี่ยท่านนบีก็ตะนี้ให้กับ อิบรอฮีมนะเด็กน้อยอิบรอฮีมคนนี้นะครับด้วยกับอินทผลัมอย่างที่บอกข้างต้นวิธีการก็คือเราเอาอินทผลัมมาเคี้ยวนะครับจนกระทั่งมันเปื่อยยุ่ยนะครับหลังจากนั้นก็คือเอาอินทผลัมเนี่ยไปป้ายที่เพดานเด็กนะครับ ถูไปถูมานะครับ ฟาดาอาละฮูหลังจากนั้นน่ะท่านนบีก็ขอดุอาให้กับเด็กน้อยอิบรอฮีมบีบารอกาตีบิลบารอกาตีก็คือด้วยขอให้เด็กคนนี้มีความมีสิริมงคลมีความเจริญมีความบารักัตนะครับวาดาฟะอูฮูอิไลยาหลังจากนั้นก็คือท่านนบีก็ส่งเด็กน้อยอิบรอฮีมเนี่ยคืนให้กับท่านอบูมูซาเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกของเราเกิดมาเนี่ยเป็นไงครับเราก็ทำสิ่งนี้ให้กับลูกของเราด้วยนะครับบางคนเนี่ยคนโบราณจะใช้คำว่าเปิดปากนะให้โต๊ะครูเปิดปากบางคนเอาแหวนทองมาขูดที่ปากขูดที่ เอามาลูบที่ปากอะไรอันนี้ซึ่งอันนั้นไม่ใช่เรื่องของการตานิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตานิกก็คือเราเนี่ย จะให้เด็กเนี่ยรับประทานสิ่งอื่นนอกจากนมเนี่ยสิ่งแรกก็คือเรื่องของอินทผลัมนะแล้วก็ผมสังเกตนะบางคนเนี่ยที่ทำแบบนี้เนี่ยหลังจากที่ทำแบบนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเป็นไงครับเด็กบางคนเนี่ยเหมือนกับเขาถ่ายเยอะเลยนะ ถ่ายเยอะเลยเนี่ยอันนี้ผมคิดของผมเองนะมันเป็นวิธีการล้างท้องหรือเปล่านะแต่มันก็ไม่ใช่เด็กทุกคนจะถ่ายแบบนั้นทุกคนนะแต่ว่าอันนี้เป็นความคิดของผมนะแล้วเวลาที่เราเอานิ้ว ทำตะนี้ให้กับเด็กเนี่ยความรู้สึกนะครับอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยเด็กเขาดูดนะดูดจวบจวบจวบเลยนะอันนี้ในความคิดของผมเนี่ยเวลาที่ทำให้เด็กคนไหนเนี่ยผมจะมีความรู้สึกที่ดีมากเลยนะมันเหมือนกับเป็นการส่งสายใยระหว่างคนที่ทำกับเด็กน้อยคนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการขอดุอาเนี่ยพี่น้องครับ เมื่อกี้บอกว่าดุอาเนี่ยที่ขอให้เด็กเนี่ยพ้นจากอะไรครับขอจากพจนาถดำรัสของอัลเลาะห์อันสมบูรณ์เนี่ยให้พ้นจาก1ก็คือชัยฏอน2ก็คือฮามะ3ก็คือวะมิงกุลิไอนิลามะสายตาที่อิจฉานะครับทีนี้ดุอาที่ให้กับเด็กนะก็คือมันยังมีดุอาหลายอย่างนะครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยขอดุอาให้กับอิบนุอับบาสนะครับ ก็คือ ท่านลูกของอับบาสเนี่ยว่าอะไรครับอัลลอฮุมมะฟักกิฮุฟิดดีนวะอัลลิมฮุตตะวีนนะครับก็คือขอดุอาให้พระองค์เนี่ยทรงทำให้เขาเข้าใจในศาสนาและก็สอนให้ เขา รู้ในเรื่องของการอธิบายการตีความการอธิบายอธิบายอัลกุรอานนะเพราะฉะนั้นอิบนุอับบาสเนี่ยได้ดุอาต้นนี้จากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นยังไงครับก็ทำให้ท่านอิบนุอับบาสเนี่ยมีความรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยเรื่องราวของอัลกุรอานเนี่ยมากมากกว่าคนอื่นๆในยุคเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของดุอาเป็นสิ่งที่สำคัญนะแล้วก็ซอฮาบะห์ท่านเนี่ยที่ผมเวลาสอนประวัติศาสตร์ผมจะใช้คำว่าซอฮาบะห์รุ่นเยาว์เนี่ยซอฮาบะห์ท่านเนี่ย เป็นยังไงครับมีความพิเศษเนื่องจากว่าเขาได้รับดุอาโดยตรงนะครับจากท่านนบีท่านนบีเป็นคนขอให้กับเขาโดยตรงและดุอาของท่านนบีเนี่ยเป็นดุอาที่มุสตะยับนะครับเป็นดุอาที่ถูกตอบรับด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของเด็กน้อยอับบาสคนนี้นะลูกของท่านอับบาสคนนี้นะครับที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ขอดุอากับลูกเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่น้องครับ แล้วก็ในอีกสำนวนหนึ่งเนี่ยที่นัก อธิบายหะดีษบอกว่า ท่านนบีเนี่ยได้อุ้มฉัน หมายถึงอิบนุอับบาสนะครับแล้วก็ได้ขอดุอาว่าอัลลอฮุมมะอัลลิมฮุลฮิกมะนะครับขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงสอนความรู้หรือวิทยาปัญญาเนี่ย ในการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยตรงนี้นักอธิบายหะดีษบอกว่าในความหมายก็คืออัลฮิกมะตัวนี้ก็คือในเรื่องของการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยให้กับเขาได้เถิดนะครับก็คือให้กับท่านอิบนุอับบาสนะครับอันนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีก็แสดงว่าดุอาที่เราขอให้กับเด็กเนี่ยพี่น้องครับมัน มีหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เราขอให้กับลูกๆให้กับหลานๆของเราก็คืออะไรครับ ขอให้เขาเนี่ย ขอในเรื่องดีๆพูดง่ายๆก็คือขอในเรื่องดีๆเนี่ยเราขอหรือถ้านอกจากดูอาสองต้นนี้ เราอาจจะขอเป็นภาษาไทยก็ได้เพราะเราไม่ใช่คนอาหรับที่ไม่สามารถจะพูดอาหรับในชีวิตประจำวันได้นะเราก็ขอเป็นภาษาไทยของเราก็ได้แต่อยากแนะนำให้พี่น้องเนี่ยท่องดูอาทั้งสองต้นนี้ให้ได้เนี่ยแล้วก็ขอให้กับลูกๆหลานๆของพวกเรานะเพื่ออะไรครับ เพราะว่าดูอาที่ดีเนี่ยเป็นดูอาที่มาจากอัลกุรอานเป็นดูอาที่ท่านนบีเนี่ยสอนให้เราขออันนี้เป็นดูอาที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะท่องให้พี่น้องเนี่ยท่องให้ได้บางคนบอกอาจารย์ ท่องดูอาสองต้นนี้ไม่ได้ท่องเป็นภาษาไทยได้ไหมขอเป็นภาษาไทยได้ไหมจริงๆก็คือว่าได้นะแต่พี่น้องครับในเรื่องที่เราอยากได้จริงๆเนี่ย ผมว่ามันเป็นดูอาสั้นๆง่ายๆนะอยากจะให้เราเนี่ยอะไรครับ พยายามท่องให้ได้นะโอ้โหบางทีเพลงเนี่ยยาวๆ 2-3 นาทีเนี่ยยาว 2-3 หน้ากระดาษเนี่ยเราจำได้ทุกตัวอักษรเลยนะแต่พอเวลาเป็นภาษาอาหรับเป็นเรื่องดีๆเป็นดูอาของเราเนี่ยเรากลับไม่มีความพร้อมนะครับไม่มีความตั้งใจที่จะท่องนะเอาง่ายๆผมจะแนะนำวิธีการก็คือท่านพี่น้องเนี่ย เอาดูอาพวกนี้แปะไว้เลยสมมุติเราขับรถเนี่ยแปะไว้ที่พวงมาลัยเลยเวลารถติดไฟแดงเป็นไงครับเราก็แอบดูแล้วก็แอบท่องไปด้วยเนี่ยผมว่าวันเดียวก็น่าจะได้แล้วเพราะมันไม่ได้เป็นดูอาที่ยาวมากเนี่ยอัลลอฮุมมะฟักเกฮู ฟิดดีนวะอัลลิมฮุตตะวีนเนี่ยก็คือมันไม่ได้ยาวจนเกินความสามารถของพวกท่านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้ลูกหลานของเราเป็นคนดีต้องพยายามนะครับพี่น้องในการที่จะขอดุอาให้กับเขาครับเพราะฉะนั้นฝากเรื่องนี้ไว้กับพี่น้องด้วยครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.